ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระราชาพระนามว่ามัคคเทพ ของมิถิรานครแคว้นวิเทหะ ได้ทรงครองราชสมบัติ ได้ตรัสแก่ช่างกันบกประจำพระองค์ว่า ถ้าเห็นผมงอกบนพระเศียรเมื่อใดให้บอกแก่พระองค์ได้ทันที หลังจากที่ได้ทรงครองราชย์อยู่เป็นเวลานาน ช่างกันบกเห็นพระเกศางอกเส้นหนึ่งบนพระเศียร จึงกราบทูลตามที่ได้รับสั่งว่า เห็นเส้นพระเกศางอกเกิดขึ้นเส้นหนึ่งแล้ว จึงรับสั่งให้ช่างกันบกถอนให้พระองค์ได้ทอดพระเนตร ช่างกันบกจึงได้ใช้แหนบถอนพระเกศาแล้ววางไว้บนพระหัตถ์ เมื่อทอดพระเนตรเห็นพระเกศางอกเกิดสลดพระทัยว่า บัดนี้เทวทูตปรากฏแก่เราแล้ว จึงพระราชทานบ้านสวยส่วนหนึ่งแก่ช่างกันบก แล้วตรัสเรียกพระเชษฐโอรสมาแล้วตรัสว่า ผมบนศีรษะของพ่องอกแล้ว เทวทูตคือความชราปรากฏแล้ว ถึงเวลาที่พ่อจะต้องออกบวชละ โดยความจริงพระราชามีเวลาครองราชย์อีกเป็นเวลานาน แต่ด้วยพระอัธยาศัยที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในความประมาท จึงทรงรีบสละราชสมบัติเพื่อใช้เวลาที่เหลืออยู่บำเพ็ญสมณธรรม จึงทรงสละราชสมบัติแล้วตรัสสั่งพระราชโอรสว่า ลูกควรจะปฏิบัติโดยทำนองนี้เหมือนอย่างที่พ่อทำ และอย่าให้ราชทายาทคนใดเป็นคนสุดท้ายในการปฏิบัติตามคำสั่งนี้ แล้วเสด็จออกจากพระนครทรงผนวกเป็นพระภิกษุ บำเพ็ญฌานและสมาบัติตลอดพระชนชีพ เมื่อสวรรคตก็ได้ไปเกิดยังพรหมโลก แม้พระราชโอรสของพระองค์ก็ทรงครองราชสมบัติโดยธรรม เมื่อเห็นพระเกศางอกก็ทรงสละราชสมบัติออกผนวกเช่นเดียวกัน และปฏิบัติเช่นนั้นมาทุกราชการจนการล่วงไปเป็นเวลานาน พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นต้นวงมัคคเทพ ซึ่งไปเกิดในพรหมโลกลำพึงว่า กัลยาณธรรมที่ได้ตั้งไว้ในสมัยที่เป็นกษัตริย์มัคคเทพ ให้พระโอรสออกประพฤติพรหมจรรย์ เมื่อเห็นผมงอกบนศีรษะยังคงสืบทอดกันมาโดยลำดับ แต่มีเขาว่าจะขาดตอนลง จึงจุติจากพรหมโลกถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระราชา ผู้มีกำเนิดในวงของพระองค์นั้นเอง ด้วยพระประสงค์จะสืบต่อกัลยาณธรรมที่ตั้งเอาไว้ให้ดำเนินต่อไปดุจกงรถ จึงได้พระนามว่าเนมิ แปลว่ากรงรถ ได้สืบต่อราชสมบัติจากพระราชบิดาซึ่งออกบวชเมื่อเห็นพระเกศางอกบนศีรษะตามที่ถือสืบต่อกันมาตั้งแต่ในอดีต พระราชาที่สืบสันติวงศ์ต่อมาคือพระโอรสเนมิ จึงได้สมญานามว่าเนมิราช ทรงมีพระทัยน้อมไปในการบำเพ็ญทานบารมีเป็นที่ตั้ง ได้สร้างโรงทาน5แห่ง คือที่ประตูเมืองทั้ง4ทิศที่กลางพระนคร โรงทานทุกแห่งเปิดประตูทั้ง4ด้าน เพื่อให้ทานแก่คนที่มาโดยทั่วถึง ผู้ที่มารับทานมิใช่เป็นแต่เพียงบุคคลยากจน ยาจกวณิพกพเนจร แม้แต่ผู้มีฐานะดีก็มารับทาน ทั้งนี้เพราะทานที่ให้มิใช่แค่ของธรรมดา แม้ของปราณีตมีราคาแพงก็บริจาคอย่างเพียงพอ นอกจากบริจาคแก่มนุษย์แล้วยังจัดของให้ทานแก่เนื้อนก ตลอดจนอุทิศส่วนกุศลให้ทานแก่เปรตเทพยดาอารักษ์ทุกหมู่เหล่า พระโพธิสัตว์มิได้ตั้งอยู่แค่ในทานเท่านั้นยังทรงตั้งอยู่ในศีลและยังมหาชนให้ตั้งอยู่ในศีลโดยเคร่งครัด เมื่อสิ้นชีวิตต่างก็ไปเกิดในเทวโลกกันเป็นจำนวนมาก ครั้งหนึ่งเทพพระเจ้าทั้งหลายประชุมกันที่เทวสภา พร้อมกันกล่าวสรรเสริญพระคุณของพระมหาบุรุษว่า น่าอัศจรรย์ พวกเราได้รับสมบัติสวรรค์เพราะอาศัยพระราชาเนมิราชของพวกเรา แม้พระพุทธเจ้าจะยังไม่อุบัติขึ้น มนุษย์มหัศจรรย์ท่านนี้ก็ยังทำพุทธกิจให้สำเร็จแก่มหาชนได้ ทวยเทพทั้งหลายมีท้าวสักกะเป็นจอมเทพ เมื่อได้สดับดังนั้น จึงมีความประสงค์ที่จะเห็นพระโพธิสัตว์ วันหนึ่งพระมหาบุรุษทรงรักษาอุโบสถ ประทับอยู่ณเบื้องบนปราสาท นั่งขัดสมาธิอยู่ในปัจฉิมยาม เกิดความปริวิตกขึ้นว่า ทานกับพรหมจรรย์อะไรประเสริฐกว่ากัน แต่ไม่สามารถที่จะตัดสินความสงสัยได้ด้วยพระองค์เอง ขณะนั้นอาสนะของท้าวสักกะเกิดอาการร้อน ครั้นทรงพิจารณาเห็นความปริวิตกของพระโพธิสัตว์ จึงเสด็จไปปรากฏอยู่เบื้องหน้า พระโพธิสัตว์ตรัสถามว่าท่านเป็นใคร จึงบอกว่า พระองค์เป็นท้าวสักกะเทวราช แล้วตรัสถามว่า มหาราชกำลังคิดอะไรอยู่ พระโพธิสัตว์จึงตรัสบอกถึงความสงสัยของพระองค์ว่า ระหว่างทานกับพรหมจรรย์อะไรประเสริฐกว่ากัน ท้าวสักกะเทวราชจึงได้ตรัสบอกความสงสัยของพระโพธิสัตว์ และตรัสพระคาถาบทหนึ่งว่า บุคคลเกิดในตระกูลกษัตริย์ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์ชั้นต้น บุคคลเกิดเป็นเทวดาก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์ชั้นกลาง บุคคลจะบริสุทธิ์ได้ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์ชั้นสูงสุด การเป็นพรหมมิใช่ว่าจะเป็นได้เพียงแค่วิงวอนขอให้เป็นได้ ผู้ที่จะเป็นพรหมนั้นจะต้องไม่มีเหย้าเรือนต้องบำเพ็ญตบะอย่างสูง แล้วตรัสสรุปว่าการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นั้นแหละมีผลมากกว่าทานร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่ามหาราช แม้พรหมจรรย์จะมีผลมากกว่าทานก็จริง ถึงอย่างนั้น มหาบุรุษก็ควรประพฤติทั้งสองอย่าง จงเป็นผู้ไม่ประมาทในทานและพรหมจรรย์ทั้งสองอย่างเถิด จงรักษาศีลและทำทาน แล้วเสด็จกลับไปยังเทวโลก เทพยดาทั้งหลายต่างทูลถามท้าวสักกะถึงการเสด็จไปตัดสินความสงสัยของพระเจ้าเนมิราช ในมิถิลานคร แล้วได้สดับการพรรณนาคุณของพระโพธิสัตว์โดยอเนกประการ ต่างก็มีความประสงค์ที่จะเห็นพระเจ้าเนมิราชบนสวรรค์ จึงขอร้องให้ท้าวสักกะนำพระเจ้าเนมิราชมาปรากฏยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท้าวสักกะจึงได้ตรัสสั่งให้มาตรีเทพบุตรนำราชรถไปทูลเชิญพระเจ้าเนมิราชมายังสวรรค์ ให้ประทับณเวชยันตปราสาท โดยเทพทั้งหลายได้สดับว่าพระเจ้าเนมิราชเสด็จมา ต่างถือของหอมและดอกไม้ทิพย์ไปต้อนรับตั้งแต่ซุ้มประตู บูชาพระมหาสัตว์ด้วยของหอมทิพย์แล้วนำไปสู่สุธรรมเทวสภา พระราชาเสด็จลงจากรถแล้วก็เข้าไปยังเทวสภา ประทับนั่งร่วมอาสนะกับท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะต้อนรับด้วยกามทั้งหลายอันเป็นทิพย์ ก็ทรงปฏิเสธว่า ขออย่าทรงต้อนรับด้วยกามเลย และอุปมาว่ากามเหมือนของที่ยืมมา แล้วทรงแสดงธรรมโดยอเนกปริยาย ประทับอยู่ที่บนสวรรค์ถึง7 วันของมนุษย์ แล้วทูลว่า ข้าพเจ้าจะกลับโลกมนุษย์ จักทำบุญมีทานเป็นต้นที่โลกมนุษย์นั้น ท้าวสักกะมีเทวบัญชาให้มาตรีเทพบุตรนำพระเจ้าเนมิราชไปส่งณมิถิลานคร มาตรีนำพระโพธิสัตว์โดยเวชยันตราชรถไปส่งณมิถิลานครด้านทิศปราจีน ทูลเชิญพระมหาสัตว์ลงข้างสีหบัญชรแล้วทูลลากลับไปยังเทวโลก มหาชนพากันมาแวดล้อมพระราชาทูลถามถึงความเป็นไปของเทวโลก พระราชาทรงพรรณนาถึงสมบัติที่เทวโลก แล้วทรงแสดงธรรมว่า แม้พวกท่านทั้งหลายได้ทำบุญมีทานเป็นต้น ก็จะได้ไปบังเกิดในเทวโลกเช่นหมู่เทพยดาทั้งหลายเช่นเดียวกัน ครั้นต่อมาพระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรเห็นพระเกศาบนพระเศียรงอกตามในดังกล่าวแล้ว ทรงมอบราชสมบัติแก่พระโอรส ทรงละกามแล้วออกผนวก เจริญพรหมวิหารธรรมสี่จนสำเร็จฌาน และเสด็จไปสู่พรหมโลกด้วยประการฉะนี้